ไปดูกันที่ลำตะคองนะคะ พายุฝนถล่มโคราชค่ะ แต่ว่าส่งผลดีปริมาณน้ำเพิ่มมากขึ้นนะคะ ทางชลประทานยืนยันมีน้ำใช้ผลิตประปาเพียงพอถึงกรกฎาคมนี้แน่นอนค่ะ นายสุคนเต็มยศยิ่งนะคะ ผู้อำนวยการโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาลำตะคอง ได้รายงานถึงสถานการณ์น้ำกักเก็บล่าสุด ภายในอ่างเก็บน้ำลำตะคองอำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมาว่า มีปริมาณน้ำกักเก็บปัจจุบันอยู่ที่ 52.42 ล้านลูกบาศก์เมตร หรือว่าคิดเป็น 16.67% และเป็นน้ำใช้การได้ 29.70 ล้านลูกบาศก์เมตร หรือ 10.18% ซึ่งในช่วง 2-3 วันนี้ได้รับอิทธิพลของพายุฤดูร้อน ทำให้มีฝนตกหนักหลายวัน ทั้งทางด้านเหนืออ่างและด้านท้ายอ่าง ส่งผลให้มีน้ำฝนและน้ำท่าบางส่วนไหลเข้ามาเติมเต็มในอ่างนะคะ ปริมาณน้ำกักเก็บปัจจุบันจึงเพิ่มขึ้นราว 2 ล้านลูกบาศก์เมตร หรือประมาณ 1-2% แต่ทั้งนี้การส่งจ่ายน้ำไปให้ 5 อำเภอ ได้แก่อำเภอสีคิ้ว สูงเนิน ขามทะเลสอ เมืองนครราชสีมา และอำเภอเฉลิมพระเกียรติ ได้ใช้ในกิจกรรมหลักๆ ได้แก่ผลิตประปาเพื่อการอุปโภคบริโภค รักษาระบบนิเวศลำน้ำ ภาคการเกษตรใช้น้ำน้อย และภาคอุตสาหกรรมนั้น จะอาศัยน้ำฝนที่ตกลงท้ายอ่างมาบริหารจัดการ รวมกับน้ำนะคะที่ทางอ่างส่งจ่ายในอัตรา 1 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที หรือวันละ 86,000 บาท ขอไปค่ะหรือวันละ 86,000 ลูกบาศก์เมตรด้วยนะคะ เนื่องจากว่าปริมาณน้ำในอ่างยังเหลือน้อยอยู่ในเกณฑ์วิกฤตน้ำน้อย จึงยังไม่มีการปรับเพิ่มปริมาณการส่งจ่ายน้ำค่ะ ประชาชนยังต้องช่วยกันประหยัดและใช้ให้คุ้มค่า รวมไปถึงให้เก็บกักน้ำฝนเอาไว้ด้วยนะคะ เพื่อสำรองน้ำไว้ใช้ในครัวเรือนอีกส่วนหนึ่ง ส่วนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นต่างๆ ก็ขอให้เก็บกักน้ำเอาไว้ในสระน้ำดิบผลิตประปาให้ได้มากที่สุด ในช่วงที่ยังมีปริมาณน้ำส่งจ่ายอยู่ เพราะยังไม่ทราบสถานการณ์ว่าจะเกิดฝนทิ้งช่วงเมื่อใด และกรมอุตุนิยมวิทยาจะประกาศเข้าสู่ฤดูฝนช่วงใด ดังนั้นนะคะ ต้องบริหารน้ำที่มีอยู่อย่างจำกัดให้รัดกุมที่สุด โดยเน้นน้ำอุปโภคบริโภคมาก่อนเป็นอันดับแรก ส่วนพี่น้องเกษตรกรที่จะเตรียมปลูกแปลงปลูกพืชนะคะ ก่อนที่จะเข้าสู่ฤดูกาลเพาะปลูก ก็ต้องอาศัยน้ำฝนในช่วงนี้ไปก่อนค่ะ แต่ทั้งนี้นะคะ ปริมาณน้ำกักเก็บที่เหลืออยู่ขณะนี้รวมกับน้ำฝนที่มาเติมลงอ่าง ก็ยืนยันว่ามีน้ำใช้ได้จนถึงในช่วงกลางเดือนกรกฎาคม 2568 อย่างแน่นอน ซึ่งคณะผู้บริหารโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาลำตะคอง ได้ติดตามสถานการณ์และบริหารจัดการน้ำในอ่างเก็บน้ำลำตะคอง ในช่วงฤดูแล้งอย่างประณีตค่ะ โดยก็พิจารณานะคะจากศักยภาพน้ำต้นทุนที่มีอยู่ในปัจจุบัน ทั้งนี้เพื่อให้เกิดความต่อเนื่องทันต่อเหตุการณ์ จึงมีน้ำเพียงพอต่อการอุปโภคบริโภคตลอดฤดูแล้ง และช่วงต้นฤดูฝนที่จะมาถึงอย่างแน่นอน ส่วนการส่งจ่ายน้ำในแต่ละช่วง ทางโครงการก็มีแผนบริหารจัดการน้ำและแผนการส่งน้ำอย่างชัดเจน ซึ่งก็จะมีเจ้าหน้าที่ชลประทานควบคุมดูแลตามจุดต่างๆที่มีการส่งจ่ายน้ำและประชาสัมพันธ์ขอความร่วมมือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและพี่น้องประชาชนในพื้นที่บริการของโครงการได้ช่วยกันประหยัดน้ำเพราะแม้ว่าจะมีน้ำส่งจ่ายอย่างเพียงพอแต่สภาพดินฟ้าอากาศก็ยังไม่สามารถคาดการณ์ได้อย่างแน่ชัดจึงต้องติดตามข้อมูลข่าวสารจากทางราชการอย่างใกล้ชิดด้วยเพื่อเตรียมความพร้อมรับมืออย่างถูกต้องไม่เกิดความเสียหายอย่างไรก็ตามนะคะน้ำฝนน้ำท่าที่ไหลลงอ่างลำตะคองแค่ประมาณ 1-2% นั้นยังถือว่าช่วยเติมน้ำในอ่างได้น้อยมากอีกทั้งก็ยังไม่เข้าสู่ฤดูฝนดังนั้นน้ำฝนที่ตกลงมาในช่วงนี้จึงซึมลงดินเสียไปเป็นส่วนใหญ่ค่ะซึ่งก่อนหน้าที่พายุฤดูร้อนจะเข้ามาอากาศจะร้อนจัดสภาพดินจะแห้งแล้งฝนที่ตกลงมาจึงซึมแห้งหายไปในชั้นดินแต่ยังไม่ทำให้ดินถึงขั้นชุ่มน้ำจนเอ่อเป็นน้ำท่วมอ่าง น้ำท่านะคะแล้วไหลลงอ่างปริมาณน้ำฝนน้ำท่าที่ไหลลงอ่างจึงน้อยมากค่ะซึ่งถ้าหากว่าฝนตกลงมาบ่อยกว่านี้และเข้าสู่ฤดูฝนเร็วก็คาดการณ์ว่าจะสามารถบริหารจัดการน้ำส่งจ่ายได้มากยิ่งขึ้นค่ะ